สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องหรั่ง Channel นะคะพี่น้องมาเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยกำลังมาพ้อหน้าพ้อตากันอีกครั้งนะคะ หลายมื้อเนาะค่ะพี่น้อง มากินส้มตำจ้ะพี่น้องเอ้ยข่อยคิดฮอดส้มตำข่อยหลายจ้ะพี่น้องเฮ้ยส้มตำกับขนมจีนเด้อค่ะ กับข้าวปุ้นจัดข้าวปุ้น โอ้ยน้ำลายแตกค่ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องมากินนำกันจ้าบ่ได้กินหลายมื้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดงานเข้ากะจ้ะพี่น้อง เข้ากะเช้าค่ะพี่น้องอาทิตย์นี้ค่ะ อาทิตย์หน้าก็เข้ากะตอนเย็นเหมือนเดิมค่ะพี่น้องเลยโอ้ยจะเป็นข่อยคิดฮอดส้มตำค่ะพี่น้องเอ้ยข่อยบ่มีเวลาสิได้กิน เลิกงานมามันก็ค่ำมันมืดกำตาค่ะพี่น้อง มากับมากินอาหารฝรั่งนำเพิ่นนี่ล่ะค่ะพี่น้องเอ้ยพ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดกับข้าวทามันอิ่มมันก็เลยบ่ได้เฮ็ดกับข้าวค่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คิดอยากเนาะค่ะพี่น้องเอ้ยก็ยังขึ้นกับข่อยเนาะค่ะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานเข้ากะเช้าก็บ่เข้าห้องน้ำค่ะพี่น้องเอ้ยเงินเจ้าของหลายมันเปลี่ยนเวลาค่ะพี่น้องข่อยก็เลยอยากกินส้มตำเผ็ดๆเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่มากินนำข่อยเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมาแซ่บจะจวดจับจับนำข่อยเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ยมาแซ่บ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 นำกันมาจ้ะพี่น้องห้องน้ำก็บ่เข้ามันเปลี่ยนเวลาเคยเฮ็ดงานตอนเย็นค่ะพี่น้อง มาเปลี่ยนเข้ากะเช้าค่ะพี่น้องอาทิตย์นี้ค่ะเลิกบ่าย 3:30จ้าเลยหิวซะแล้วบัดนี้ อยากกินเผ็ดๆใส่พริก 30 เม็ดเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยก็สิมันสิเข้าห้องน้ำบ่เฮ็ดหลายวิธีแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยนี่มื้อที่สี่แล้วค่ะพี่น้อง คนเฮามันกินนั่นกินนี่แล้วมันก็ต้องมีการเข้าห้องน้ำเนาะค่ะพี่น้อง มันเปลี่ยนเวลาการทำงานค่ะพี่น้องมาจวดๆจับๆข่อยค่ะพี่น้องเอ้ยมามาแซ่บๆจวดๆจ้าจักคำมามามาพริก 30 เม็ดค่ะพี่น้องตำบักหุ่งตำบักหุ่ง กับข้าวปุ้นจ้ะพี่น้อง ผักก็มีส่ำนี้แล้วค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะคะ ฝั่ง sweden บ่าย 3 โมงมืดคักมืดแน่ค่ะพี่น้องเอ้ย ช่วงหน้าหนาวเนี่ย มืดบ่กี่เดือนหรอกค่ะพี่น้อง นี่ช่วงเดือนนี่เดือนหน้าก็มืด หิมะตก หิมะตกมากก็แจ้งจ่างป่าง จักหน่อยก็คริสต์มาสก็ โอ้ย โอ้ย เผ็ดเอาเรื่องเลยค่ะพี่น้องเอ้ย พริก 30 เม็ดค่ะพี่น้อง แซ่บโพดโพ โอ้ย มาเผ็ดแต่เนาะบัดเนาะ นี่ล่ะ เหตุผลคืออยากกินเผ็ดๆค่ะพี่น้อง เพราะได้เข้าห้องน้ำสะดวกเนี่ย มันปรับเวลาการทำงานมันปรับบ่ทันได้ค่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็เข้ารอบดึกอีกแล้วค่ะพี่น้อง รอบค่าแรงค่ะพี่น้อง รอบตอนเย็น รอบเช้าก็ 7 โมงเช้า เลิกบ่าย 4 โมง รอบยามมื้อแลงก็บ่าย 3 โมงครึ่ง เลิก 5 ทุ่มครึ่งค่ะพี่น้อง เฮ็ดงานแต่กะตอนเย็นตลอด บริษัทเขาเปลี่ยนกะค่ะพี่น้อง โอ้ย กินข้าวนี่ คนมันหลายเนาะค่ะพี่น้อง ข้าวกิน เอาแต่อาหารแบบ อาหารอะไรที่สะดวกสะดวก ขนมปังจังซี่ค่ะพี่น้อง กินกินยัดยัดจบ คนมันหลาย ฟ้าวกินฟ้าวออก มาจวดๆ จ้าบๆ นำกันเด้อค่ะเด้อ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ จ้ะพี่น้อง แซ่บปากเดือดร้อนตูดเพิ่นว่า พันนะโอ้เออ <laughs> มาเด้อจ้าลุยนำกันแซ่บแซ่บยั่วยั่วจั่วจั่วจับจับ เผ็ดเผ็ดโอ้ย บ่ตายกับข้างเรื่องละค่ะพี่น้องมื้อนี้ แซ่บอีหลีเด้อค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย หลอดบ่นอหลอดบ่นอ นี่ล่ะ อุ้ยมาเผ็ดคักๆแต่พี่น้องเอ้ยโอ้ยขึ้นหูวับวับเลยสวงวะสวงวะเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย เผ็ดอีหลีอีหลอกระดอกกระแดะโอ้ยจะว่าแซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย มันสิเข้าบ่ห้องน้ำนี่ถ้าบ่เข้านี่ก็เป็นบ่ปกติแล้วเนาะค่ะพี่น้องเอ้ย มืดคักมืดแน่มืดปัดกำตาพี่น้องเอ้ยเลิกงานก็ได้ บ่าย 3 โมงกว่า โอ้ยเผ็ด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  บ่ตายกับข้างเหลืองเลยมื้อนี้ แซ่บ รสจัดจ้านแซ่บนัวจ้ะพี่น้องสายแซ่บสายนัวกินน้ำกันเด้อค่ะเด้อมามา ว้ามาฮู้ฮ่าฮู้ฮ่าน้ำกันเด้อค่ะเด้อมามา ตำบักหุ่งนี่กินย่ำแล้วก็แซ่บย่ำนะโอ้ยแซ่บโพดโพ พี่น้องเอ้ย มาเด้ออีพ่ออีแม่เอ้ย กินน้ำข่อยเด้อ บ่ได้แต่งหน้าเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยมันเผ็ดหน้าเด้อแดง เลิกงานมาบ่ทันได้อาบน้ำซ้ำหิว ฮู้ฮ่าฮู้ฮ่าน้ำกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำหูน้ำตา พริก30 เม็ดค่ะพี่น้องเอ้ยครั้งแรกในชีวิตกิน เพราะว่าซี่มื้อแล้วค่ะพี่น้องบ่เข้าห้องน้ำ เฮ็ดงานเปลี่ยนกะเช้า ลองเบิ่งว่า ใส่วิธีนี้ก็สิตายเจ้าของตัวเนาะบัดเนาะ อู้ เผ็ดอีหลีแซ่บก็แซ่บ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย มามามาเด้อผู้ใดมากินเผ็ดอ่ะ นี่ค่ะพี่น้อง อู้เผ็ดเผ็ดเผ็ด จังไหนก็ฝากคลิปนี้ไว้เนี่ยนำในเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บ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 มาแซ่บมานัวน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย อู้แซ่บอีหลี เผ็ดจริงๆ แซ่บโพดโพ บักม่วงบักแตงบักอื้อบักโตนอยู่ใส่นอบัดเนาะเออ มา โอ้ยสว่างแล้วค่ะพี่น้อง จังได๋ก็ฝากคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้เด้อค่ะพี่น้องเอ๋ยหรั่ง Channel เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับผู้มาติดตามมาเบิงเด้อค่ะก็สิมีคลิปอีกต่อไปเด้อค่ะเด้อถ้ามีเวลาจ้ะสวัสดีค่ะ บาย ฮู้ฮาฮู้ฮา